Attention Set up Horn up บทเพลงพระราชนิพนธ์เวนหนึ่งสองหนึ่ง
เย้อาจารย์เชิญครับ
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
นี่ครับน้องๆจากโรงเรียนพัฒนาวิทย์จังหวัด
สวัสดีครับ
ค่ะ
นนทบุรีนะฮะอาจารย์เชิญฮะ
ครับสวัสดีครับคุณเป้ครับ
อาจารย์เด่นนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
พิธีกรครับ
อาจารย์เด่น
สวัสดีครับ
หนูมาด้านนี้เลยจ้า
กาญจนบุตรการ
ครับ
ขยับขึ้นมา
การบุตรนะฮะ
การบทครับสมาคมเมโลเดียนครับ
นายกสมาคมเมโลเดียนนะฮะแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็อาจารย์มิกซ์นะฮะครูผู้สอนดนตรีที่
ครับ ครับ
ครับผม
โรงเรียนพัฒนาวิทย์
ครับ
ครับ
นะครับนี่น้องๆนี่เด็กสุดคือป
ค่ะ
สี่
ปสี่
ปสี่ครับ
ใช่ไหมฮะแล้วแล้วโตสุดเหรอฮะ
อ่า
ปห้า ครับ จะจะจะติดโค้อยู่อยู่ด้านนี้
โอ นี่น้องๆปห้าและบทเพลงเมื่อสักครู่นี้ก็คือเพลงพระราชนิพนธ์
อืม
เวน
เว้น
เว้นครับ
ครับ เพลงนี้มีอยู่สามชื่อ
เออ ครับ
เวนเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทยและก็ไกลกังวลเป็นเพลงในลำดับที่ ยี่สิบหก ใน สี่สิบเก้า สี่สิบแปด บทเพลง
อื
ของในหลวงรัชกาลที่เก้า
มครับเห็นว่าทางสมาคมเมโลเดียนเนี่ยอาจารย์เด่นก็ทำโครงการนี้ขึ้นมามหกรรมดนตรีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ครับ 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 ครับเนื่องในโอกาสหกรอบ
ครับ
เป็นปีนี้เป็นปีมหามงคลเจ็ดสิบสองพรรษาของพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวของเรารัชกาลที่สิบเราก็เลยทำกิจกรรมขึ้นมาเพื่อเป็นการให้นักเรียน
อืม
ค่ะ
องค์กรสถานศึกษาต่างๆเนี่ยได้มีโอกาสได้ถวายความจงรักภักดี
ครับ
อัญเชิญบทเพลงพระราชนิพนธ์มาบรรเลงทั้งแผ่นดินนะครับ
ค่ะเห็นบอกว่าอยากจะเชิญชวนให้แบบแต่ละโรงเรียนเนี่ยเล่นบทเพลงใช่ไหม
อืม
ใช่ใช่ใช่
คะ
ครับผม
กิจกรรมยังไงนะอาจารย์
ก็ก็จริงๆเราจัดเป็นเป็นอ่า ออฟไลน์แล้วทีนี้เราจะเป็นออนไลน์
โอเค
คืออยู่ใต้อยู่เหนือตะวันออกตะวันตกส่งได้อัดคลิปส่งมานะครับ
อืม
เพลงเนี้ยเพลงเวน
อ๋อ ต้องเพลงเวน
เพลงเวนใช่
เท่านั้นอ๋อ
โอเค
ครับ
ค่ะ
แล้วโรงเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมกับเรา เราก็จะมอบตราสัญลักษณ์ ซึ่งวันนี้เรานำมาด้วย
อือฮึ
อ๋อเหรอคะ
นะครับ
อ๋อนี่
ขอดูหน่อยได้ไหมคะ
มอบเลยดีมอบมอบเลยดีกว่าเนาะโอเคครับผม
อามาเลยมาเลย
ครับครับนี่นะฮะ
ดูนิดนึง
อ๋อจะเป็นแบบนี้
ค่ะ
ใช่
นี่ค่ะ
เราได้รับอนุญาตถูกต้องนะครับ
อ๋อครับ หมายถึงว่าให้โรงเรียนที่มี
ครับ
วงดนตรีใช่ไหมครับ
ครับเป็น วงเมโลเดียนหรือวงโยธวาทิต
ได้หมดเลย
ได้หมดเลย แต่ขอเพลงเบน
ค่ะ
และ
เออ
อัดคลิปส่งมาที่เพจของสมาคมเมโลเดียน
อืม
อ๋อ
ครับ
ครับ
ค่ะ
อ๋อแล้ว
แล้วเราก็จะมอบให้ตราสัญลักษณ์
อ่ามัน โอเค มันสะท้อนแสงนิดหนึ่งอาจารย์
ครับ
อา
อ่
อ๋อ
นี่ๆ
า
ๆ
ค่ะมีกำหนดระยะเวลาไหมคะ
สวยครับ อ่าเราจะจริงๆเรากำหนดแค่กรกฎาแต่ไม่เป็นไรเรายืดหยุ่นทั้งปีเป็นปีมหามงคลเนาะเจ็ดสิบสองภาษา
อืม
อ๋อ
ค่ะทีนี้การฝึกซ้อมอาจารย์มี่ค่ะ
นะครับ
เด็กๆเนี่ยยากไหมเพลงพระราชนิพนธ์
จริง ๆ แล้วเด็กๆเนี่ยพอได้รู้นะครับได้รู้ข่าวจากอาจารย์เด่นว่า
ครับ
อ่า
จะต้องมาอัดรายการ The People Show เนี่ยเด็กๆ
อ่า
ตื่นเต้นตื่นเต้นมาก
เออ
แล้วพอได้รู้ว่าได้บรรเลงบทเพลงพระราชนิพนธ์เนี่ยเด็กๆมีความภูมิใจ
อ่า
เพราะฉะนั้นเด็กๆตั้งใจมากจะมาซ้อมทุกตอนเช้าครับแล้วก็ช่วงกลางวัน
ค่ะ
หลังจากทานข้าวเสร็จแล้วเก่งมาก
อ่า
อืม
ค่ะ
ครับเด็กๆน่า
โอเค
ได้ค่ะยากไหมคะ
รักมาก
เอางี้หน่อยถามนิดนึง ระหว่างบทเพลงพระราชนิพนธ์เวลาที่เราเล่นกับ
อืม
อืม
เพลงปกติทั่วไปอาจารย์
จริงๆ บทเพลงพระราชนิพนธ์เนี่ยเมโลดี้นะครับสวยงามมากในการเรียบเรียงตัวโน้ต
อืม
อืม
และทำให้เด็กเนี่ยมีการจำได้แม่นได้แม่นขึ้นนะครับ
ค่ะ อ๋อ
ครับ
ปฏิบัติในการซ้อม
อืมเพราะ
เก่งเก่งเก่งมากครับเด็ก
เพราะว่าปกติน้องจะไม่เคยบรรเลงเพลงนี้เลยถูกไหมครับ
ไม่เคยครับไม่เคย
ครับ
ก็คือพอได้รับเรื่องตรงนี้ รับทราบเรื่องนี้
ครับ
ก็เลยซ้อม
ตั้งใจซ้อมเลยครับขยันมาซ้อมมาก
ครับ
นานไหมอาจารย์กว่าจะซ้อม
ครับ เราซ้อมมาเรื่อยๆนะครับ ใช้เวลาเกือบเกือบเดือนนะครับ
โอ้เกือบเดือน โอ้เก่ง
อืม
ช่วงเช้าเหรอคะ
นะ
ช่วงเช้าและช่วงกลางวันครับ
เก่งมากเลย
ค่ะทีนี้ขอถามน้องๆหน่อยขอตัวแทนอ่ะ
เออ ถามน้องๆ คนหนึ่งอา
น้องเอย่าค่ะ สวัสดีค่ะ
เอย่า สวัสดีค่ะ
อ่ะ เอย่าจับมาได้เลยลูกอ่ะ
อา
เอย่าเล่น อันนี้เขาเรียกเมโลดี้ใช่ไหม
เมโลเดียนฮะ
ใช่ครับเม
อ่ะมานานหรือ
เมโลเดียน
โลเดียน
ยังจ๊ะ
นานแล้วค่ะ
โอ
เล่นตั้งแต่กี่ขวบ
้
ตั้งแต่ ป. อะไรลูกป.
พูดได้เลยค่ะ
หนึ่งไหม?
เล่นตั้งแต่อายุเท่าไหร่
จริงๆน้องน้องเล่นตั้งแต่อนุบาลสามเคยเคยไปประกวดตอนอนุบาลสามด้วยครับ
โอ้
อ่าตั้งแต่อนุบาล
อืม
โอ้โฮ
หกขวบหกขวบโดยประมาณ
ครับผม
ครับ
ตื่นเต้นไหมลูกวันนี้
วันนี้ตื่นเต้น
มองกล้องเลยค่ะ
มองกล้อง
วันนี้ตื่นเต้นมากค่ะ
เออ ตื่นเต้นมาก แล้วทำไมเอย่าถึงเลือกเล่นเมโลเดียนล่ะลูก
เออ
เพราะอะไรลูก
เพราะว่าตอนแรกหนูเล่นเปียโนเก่งค่ะ
อ๋อเก่งเปีย
อ๋อ
อ๋อก็อยากเพิ่ม skill
โนเก่งเปียโน
แต่ก่อนเล่น
เออโอเค
อ่า เล่นเปียโน แล้วทุกวันนี้ยังเล่นเปียโนอยู่ไหมลูก
เล่นอยู่ค่ะ
โอ้ แสดงว่าหนูเล่นเปียโนได้
โอเค
เมโลเดียนได้
อ่า
อืม
เล่นอะไรได้อีกลูก
เล่นอูคูเลเล่ได้ค่ะ
อูคูเลเล่
อุ้ย
โอเค
ก็ได้ โอ้โ
โอเค
สายสาวดนตร
ฮเก่งมากเลย
ีโอเคขอบคุณน้องเอย่านะคะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์
อ่า
ขอบคุณคร
มิก ผมังงนิดหนึ่ง
บ
ครับ
ว่าทำไมน้องตัวเล็กต้องเล่นเมโลเดียน แล้วผมเห็นทุกวงเลยนะ
เออ
น้องที่แบบตัวสูงตัวใหญ่หน่อยเนี่ยต้องเล่นกลอง
อืม
อืม
เออ เพราะอะไร
จริง ๆ อาจจะเป็นพื้นฐานเบื้องต้นเพราะเพราะถ้าเป็นเครื่องที่เป็น part percussion เช่นกลองกับ bell เนี่ยจะมีน้ำหนัก
อ๋
อ๋อ
ค่อนข้างมีน้ำหนัก
อ
ครับผม
อ๋อ เบสิก
อ่ะ
ก็เลยเราให้เริ่มต้นจากเมโลเดียนก่อนนิดนึง
ง่ายๆเลย ครับอ่ะสุดท้ายอาจารย์เด่นฝากนิดนึงฮะโครงการนี้
ครับก็ ฝากเชิญชวนนะครับโรงเรียนสถานศึกษาทุกที่นะครับ
ครับ
เรามาทำแสดงความจงรักภักดีต่อในหลวงรัชกาลที่
อืม
สิบ ของเรา โดยการบันทึกเพลง
ครับผม
เว้นนะครับ ส่งมาที่เพจของสมาคมเมโลเดียน และทุกโรงเรียนที่เข้าร่วมกิจกรรมเราจะมอบตราสัญลักษณ์ หก รอบ อันนี้นะครับมอบให้และโอกาสนี้ถือโอกาสมอบให้ครูมิกผ่านถึงโรงเรียนด้วยนะครับ
ครับขอบ
ครับ
ขอบคุณ
ครับ
นี่นะ
ค่
ครับ
ฮะจากโรงเรียนพัฒนาวิทย์นะครับ
ะ
ครับ
วันนี้ขอบคุณเด็กๆด้วยนะฮะโรงเรียนทั่วประเทศส่งเข้ามาได้เลยนะฮะที่
ครับ
inbox ของสมาคมเมโลเดียนผ่านทางเพจ
ครับผม
Facebook นะครับวันนี้ขอบพระคุณทั้งสองท่านแล้วก็น้องๆ
ค่ะ
ครับ
ด้วยนะครับ
ขอบคุณ
ครับครับ
ขอบคุณครับสวัสดี
ค่ะแต่เดี๋ยวน้องๆเนี่ยเขา
ครับสวัสดีครับ
ครับ
จะโชว์เล่นเพลงอีกพี่เป้ค่ะ
อ่
ครับผม
เดี๋ยวเราขอยกพื้นที่ตรงนี้ให้เด็กๆแล้วกันค่
า
อ่าโอเค
ะ
ครับ
ครับ
บทเพลงพระราชนิพนธ์เวนหนึ่งสองหนึ่ง